อย่างตามทางเห็นเขาเอา ปลาโจเลยตัวนี้เนาะ
มันหากับเต้
กิน หนูกระแตนี่แหละ นี่ก็เขาจะเฮ็ดเมนูแกงอีก แกงเชี่ยมกโบบ มกโบบเขาเอามานะ ยังอยู่แล้วก็พัก มาเมื่อวานนี่ก็ แกงเชี่ยมกโบบ ดอกพักสบายแต่บอลล้าง น้ำกัน ดอกผักนี่นึ่งก็แจ้วแล้วแสบ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดียามเช้าๆมื้อนี้ก็ ปายามเช้าก็อากาศก็ถือว่าเย็นขนาดทุกคนเลย ตื่นเช้ามาก็ โสงนี่ตะเก้าจะใกล้หันนะมื้อนี้เพิ่นใกล้พี่หันนะเฮามาก่อนที่ใกล้หันอยู่นี่แหละ อากาศก็หนาวหนาวทุกคนเลย เมื่อคืนนี้อิตาดอนก็มาเมื่อคืนนี้นะ ลาว
น้ำหืด
มืดเลยเรามาเมื่อคืนนี้ กระซามโหมาเขาเจอกับกระซามโหนะ ให้ทอน้ำใช่อีก อากาศเย็นแห้งเลยจะในเฮเมหนึ่งข้าวทาเฮาสิไป ยามมอง ยามมองปลาซิวเสิร์ฟปลาเมื่อวานนี่ บรรยากาศยามเช้าๆกับปลาตัว เย็นแห้ง นอนเต็นท์เมื่อคืนนี่จน น้ำหมอตกจะไปหมดเต็นท์กะ ถือว่าน้ำหมอลงแห้งเนี่ย
มันเกือบนะเฮ้ยในกิน
อากาศก็หนาวเลยนะ ไอ้ตัวนี้ดิเนาะลอยพืชไปแล้วแล้ว หาหนึ่งเขาก็ดูได้ แล้วไปหายามมอง โอ้อากาศก็หนาวหนาว
กินกินกินชุกกินเจ็บพวกงี้ตรง หืดจ้ะบัดนั้นมีหืดห้างเลย
สุกอยู่แล้ว
โอ้ยผู้หญิงก็
โอ้เสียงไก่หันอยู่ทุกคนเลย
พี่เลยดิ โน่นี่ตัวนี้
ขามือนึงเลยทุกคนเลยจะได้ไปหา ยามองไปซิวเขานะ ไก่หันเซียวเซียวพูดหน่อย ว่า โอ้อากาศเย็นเย็นนะ ไม่เผามาหนึ่งทาไปเลาะเบิงมองก็ถูกเลย ยามมองเท่าไร ป่าละเสไว้เมื่อวานนี้ นี่ตอนนี้เหรอเสไว้วานนี่ เดือนสี่เดือนห้าก็มีแห้งเลยทุกคนในน้ำตอนนี้นะ ใสงาม ลงนกลงมากินน้ำอยู่นี่ ปลาเบอร์ตองกับปลาซ้ำเดียวรถเนาะ แต่ว่าถืออยู่ได้ได้สองปีง น้องนี่น้อยนึงทุกคนเลย น้องนี่ก็มีปลานะนี่ เรามือก่อนบาดนี้ ปลาอากาศก็เย็นเลยนะ เออยือกับนี่สำดีโลด นี่ได้หลายเติมเลยทุกคนเลย ป่า มีดเขาก็มีได้อยู่ถุงกันนะ ได้อยู่ได้สองปีงสามปีง
หินนี่วิการ
ขัดเก็ดมันเนาะ สลับเกือเลย มีเห็ดป่าส้ม พวกโชนคอยโมภาษาป่า อ่างมันเห็นเลย ลงทองเอามนุยักษ์ ปิ้งปลาก็ทุกคนเลย ปิ้งไว้ พอดีเข้าซุปเราจะไปยามกลับเลย ปิ้งว่ามันหนาวเลย ปลาสอดปลาตัวใหญ่นะ
มันผานะ กำ
เขาก็อายขึ้นเลยได้ พอดีเท้าข้าวปีงป่าเลย
อืมไปดูไปดูเลย น่ะนี่กัน นี่นะ ซื้อเขาไปโทษหรอ
เจอเลย
เสร็จนี่เลย
ทับเขาวะ
นั่นเนี่ยทำไม
ขึ้นแล้วได้เขาก็ได้ปูน ข้าวก็ฮัดข้าว
ยกเขาต้องไปดิน
ข้าวก็สุกทุกคนเลย ข้าวข้าวยาแล้วจะได้ไปหา หยับกับ
อืม
ดินก้นโมยก้นเพลินนั่นก็มึงง่ายไปจาก
อืม
โอ้ย หมอโมดบวาดได้ไหน หาปรีมันหาย
นี่มาเทศมันใช่ไหมเอาขึ้นไหม มันเงิน มันเงินบาท
จากเท่าเขาเท่าน้ำแล้วก็ จะได้ไปหา เลาะเบิ่งยองแขนทุกคนเลย แล้วก็เลาะยามกลับเลาะมาเลย ปีป่าปีกระแต ตะเวนก็สูงเติมแล้วได้ พอเดี๋ยวเลาะไปหายองแขนก่อน ไปเบิ่งแถวห้วยโดนนี่แหละ ห้องน้อยนี่ทุกคนเลย คันนี้มีแล้วก็เลาะไปพุ่นเลยยามกลับ โอ้กุมให้คุกนี่บ่เป็นเนาะ เป็นนกเมาลายแต่กุมะนี่ ถ้าดงมันดงนี่ไม่ท้ององเดียวนี่
ก็
เราไปเบิ่งห้วยน้อยนี่ พอได้จะกำนั่นก็เอาละ โอเค แถวนี้แหละมันปงเนี่ย คงบ่
เอา
มียอปังยองแคนเดียวนี่ ลายเลย
แบบนี้แหละเขาอาจจะแล้วจะจาน
ท่านป่งเนาะ ผู้ใดเลาะลงห้วยผู้ใด ท่านนึกขงทุกคนเลยยอดมันนะ ดอกมันหน้าป่ามันลายขนาดดอกนี้ เลาะตามเข้มห้วยนี่ ป่ายองแคนทั้งหมดเดี๋ยวนี้โอ้ นี่ตัวนี้ก็ ปงนี่โอ้ยเอานี่ซ้ำจีเอานี่ ป่ามันนะ มันกำลังจะเป็นกำลังจะปงนะนี่นี่ กำลังจะชุดยอด แข้งปงทุกคนเลย ไป เราไปหายามกลับบ้านนี่ ไปทางพุ่นบ่
ย่อแบบนี้แก่มันนี่นั่น
ไป ยามไปตามทางเห็นเขาเอา ปลาโจเลยตัวนี้เนาะ
มันหากับนี่เราเป็นเสีย
ตะเวนก็สวายแล้วทุกคนเลย เลาะไปหายามกลับเลาะไปหาย่องคนแค้นกันไปได้เลย ได้สี่หายอดหนึ่ง พวาโสงนี่มันท่านป่งหลายนะ ผู้แหละสีมือหาอยู่ทางไหเอาผู้ เอารอยามกลับก่อน ตัวเลอถือละเฮาสิย้ายทุกคนเลยตัวเลอบีถือละเฮาสิปาบอนเก่า มืออื่นมือฮือเฮาสิขึ้นมาอีก บกงในหมูก็กินนะเมื่อวานเลย สองหลากนะทุกคนเลยไปถือ นี่บีปะกัง ดอกบีปะกังกินกับลาบกับกอยโอ้ขมลำลำเท่าเลย เอาหยาบลางต่อไป ยามช่องลางแล้วไปถือ หลักนี่ซื้ออยู่โกนนะวานนี้ ถือหนูวายทุกคนเลย หนูวายตัวหนึ่ง ประมาณหนูวายตัวหนึ่ง หางยาวเลย ตีนมันกัน ไปยามหลังต่อไป ปูสารลายขนาดทุกคนเลยดอนนี้นะ ปลาสารแต่เมื่อเลาะขึ้นหองนี่พวก โบราณลางนี่กัน โอ้ได้ดูวายตัวเดียวบ่ เฮ้ ได้หนูวายตัวเดียวนึง ดอกนี้เราเสือหลังหนึ่งเมื่อวานนี้ โอ้กระแตบ่วันนี้เลือดหนู หนูอีทุกคนเอ้ยหนูแดงบ้านี่ ได้หนูสองตัวทุกคนเลย หนูวายตัวหนึ่งหนูหนเคอะตัวหนึ่ง
อันนี้บอกมันคือนะ
อืม
มาว่าหนูไหวนะ
ไปสิได้เลาะมือไปนี่ กลับเฮาก็ไปได้คือทุกคนเลยเชื่อป้านี่เลย มื่นมือยังมามายาม กลับก็คือพี่ครบหลังหนึ่งจักชื่อใช่แล้ว ตอนนี้ว่ามาตอนนี้คือวิดีเชอร์แล้ววานนี่ ว่าบิทึลิเชอร์พี่ พี่เพเชอร์ตามทางผู้ฉันถือกว่า ไปที่ได้เลาะมือทุกคนเลยมันนี่ มือหาเห็ดอยู่เห็ดกิน เราสิได้ไปหาผู้ เลาะหยอกแค้นเลาะมือมันนี้นะ ไปหาทางพุ่นและแคมบากระตองผู้ แถวนั้นมันป่งแถวนี้ยังมีท่านป่งอยู่ มาฮอตบอลทุกคนเลย บอมานมันนี่หากินกะ แล้วก็แค้นก็บ่ได้กลับก็ได้หนูสองโตหาโกย
มานะเลยหนูสองตัวแล้วมีมานี่
เอา บ่มานปะได หาให้อยู่ให้กินบ้านนี่ข้าวกินน้ำแล้วก็ ถ้าพังเบิ่งมือบ่มือหายองแค้นบ่เลยไปหาซับปลาบ่
แล้วแต่ ซาปลาก็ซะ
พักกินข้าวกินน้ำยาก่อนโชคดีแต่ดอนไปสาปลาผู้เทิงผู้ กันเราที่ท่านมือนะ โอ้ยจีหนูจีแต่ก่อน
เมาบ่นูน เมาบ่ เรียกว่าเท่านูไหวมาเลย
อืมคือนี่นะ
อืม
เบิ่งให้มันลุกๆดีเลย
ทอดหนูถือมา
เล่น เล่น
อืมถุงยางคนปีอยู่ละ
เอามานอยู่ทุกคนเลยเออ มานอยู่พอได้กิน หนูกระแตนี่แหละ นี่ก็เฮาจะเฮ็ดเมนูแกงอีก แกงเชื่อมกโบบ มกโบบเฮาเอามานะ ยังอยู่แล้วก็พัก มาเมื่อวานนี่ก็ แกงเชื่อมโบบทุกคนเลยมื้อนี้ก็ยังแกงเชื่อมโบบอยู่ เอาพอได้ชุดนำแน่ จังมีแห้ง ดอกผักสบายแต่บอลล้าง นำกัน ดอกผักนี่นึ่งกับแจ่วแล้วแสบ อืมแซ่บ
แต่แซ่บนะคะ
ปลูกใส่มา
หมดบ่เห็น
เริ่มเหมือนไหน
มันเชื่อหมดมันบ่ได้
เมิด
มันเลยกี่ รู้สึกแบบเลย หนูก็ไม่ไข่
ไข่บ่
ไข่ละ น่ะ
ปีงสำลาไว้ มีมันนี่อันนั้นไว้นี่หนูแล้วก็ ปีงสำลาไว้ทุกคนเลยเอาไปตำแจ่วเชื่อตัวนี้ก่อน นี่แกงบักบุบใส่กระแต ป้าพอได้สดน้ำมัน พริกพริกห้าวยามนี่ แจ่วตัวนี้ใส่นี่เลยนะ เอาเส้นน้ำมันทุกคนเลย บ้าเส้นน้ำลายๆเลยมัน
อืม
สด โอ้ยสุกเลยทุกคนเลยตัวนี้ ปรุงก็ โอ้ ปีกหนูไว้บาทนี่
อืม
อ่ะพูดละ กาปีกหนูไว้ก็ รีมันแหง มามากินอยู่ดอนนี้ทุกคนเลยบัดนี้ นี่ โอ้ ปีกปากเอาบ่
บ่บ่โดน
นี่ มามาสิ
กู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 
ปีงป่าเนี่ยปีงปลาซิวเนี่ยแกงกระแตใช้หมกโบกนำนี่
คือคือเจียวนะเฮ้ย
ได้ให้ถั่วเจียวอยู่ขนาดมา จะโหจะหูก่อน จะทินจะฐาน อาจะโหจะหูจะพูจะปลาที่เข้าเช้าลุ่มหลานแต่แกงกระแตน้อยตัวนึงมือนะให้อยู่ดีมีแห้งนะมาเสาะปลาหากิน มามาจี ปีกปลาซิว
แก้ว
มือเสานี่นี่นะ อย่ามอง
กินมดด้วยแกงปลาเลยมีแกงกระแตเลย
อืม
เป็นภาษีฉันมดก็ยากด้วย
กินมันก็ห่อจุกเชิงอย่างมากินเถิน
โอ้มันอยู่เนี่ยเขาเฮ้ย เข้าก็หลายคน มันก็ถือนัก
บ่งกันลุงเมียมา
อืม หาเป็นสาวดิ มีหอยอีน้อยทางนี้มานำเนี่ย
โดนไปเก๋ออยู่บ่เลย
นี่เขาไปเกิดหรอ
เอาตอนนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยเก็บเครื่องเก็บของ กลับแต่เก่าว่าจะไปหาซาป่าโชนิตาดอนไปซาป่าอิตาดอนมือแล้วตามเบิ่งนะ เฮาสิได้กลับแล้ววันนี้ ว่าเฮาจะไปซาป่านี้มีคุนะเฮานะ อิตาดอนแค่ในคุคือคุคือระบอนมันนั่นแหละตามเบิ่ง เราเห็นหนองปลาแล้วผู้ใดปลายห้วยโดนทำยังหมูแล้วบ่นะ จะได้เก็บเครื่องเก็บของมือ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแล้วได้